ความลับอะไรที่เขาไม่กล้าบอกคุณขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขากันก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคนที่คุณนึกถึงนะคะ จะตรงกันกับไพ่ไหมเนาะ 4ไม้นะคะ Strength แล้วก็ 4ถ้วย คนคนนี้อาจจะเป็นคนราศีสิงห์นะคะ หรือคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ รับมือกับปัญหาแล้วก็สถานการณ์ได้ดี เป็นคนไม่ยอมคนมีความเชื่อมั่นในตนเองสูงนะคะ เป็นคนฉลาด แต่ตอนนี้น่าจะมีสถานการณ์บางอย่างหรือเรื่องราวบางอย่างนะคะ ที่ทำให้เขารู้สึกเบื่อเซ็งตัดสินใจไม่ได้ ไม่ได้ดั่งใจนะคะ เรามาดูกันว่าอะไรคือความลับในใจนะคะ ที่เขาไม่กล้าบอกคุณเนาะ สองไม้นะคะ Judgment แล้วก็ The Lover นะคะ ขอไพ่เพิ่มอีกสักใบ 8 ดาบ เกิดอะไรขึ้นนะคะ มีความมืด 8 ด้าน มีความมองไปหา อะไรสักอย่างในที่ไกลๆ Judgment ชะตาฟ้ากำหนดนะคะ ขอไพ่เพิ่มเนาะ อะไรเอ่ย 10 ไม้ Wheel of Fortune เกิดอะไรขึ้น 1 เหรียญ ตอนนี้ชีวิตของเขาน่าจะมีทางเลือกหรือตัวเลือกเข้ามาให้เขาได้เลือกนะคะ อาจจะเป็นการงานข่าวสารที่รอคอยนะคะ แล้วก็ The Lover อาจจะเป็นคนใหม่นะคะ ทางเลือกใหม่ก็ได้ ตอนนี้เหมือนว่ายังตัดสินใจไม่ได้เลือกไม่ได้ว่าจะทำยังไงหรือว่าเลือกทางไหนนะคะ 8 ดาบยังมืด 8 ด้านอยู่เนาะ แต่จะพยายามจัดการสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นนะคะ จะเคลียร์จะแก้ปัญหานะคะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตากำลังจะหมุนนำพาสิ่งดีๆมาให้คุณนะคะ เพราะ1เหรียญเป็นไพ่ที่ดีเนาะ มาถัดจากกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ Judgment นะคะชะตาฟ้าลิขิตแล้วให้เป็นแบบนี้ สถานการณ์จะดีขึ้นนะคะ สิ่งที่ไม่รู้ สิ่งที่ไม่ชัดเจนจะได้รับการเปิดเผยให้ชัดเจนแล้วก็จะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ หรือเริ่มต้นใหม่กับคนเก่า แต่ว่าสถานการณ์ต่างๆจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าไพ่1เหรียญเป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ